สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ผมมีพระสมเด็จนะครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ อย่างนี้ทำย้อนยุคนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆครับ แล้วก็เป็นพระพุทธชินราชนะครับ เนื้อสามกษัตริย์นี่ครับ ตอนนี้เลี่ยมกรอบเงินนะครับ รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่าไม่เจ็บไม่จนนะครับ จะสร้างหน้าตำหนักนารายณ์ทองนะครับ โดยอาจารย์สอนเทพสอนทองกองทองมณีโรจน์โชติช่วงชัชวาลนะครับ สร้างปี 54 ครับ นี่พุทธาภิเษกเทวาภิเษกเรียบร้อยแล้วครับ สวยมากเลยครับ ไปเลี่ยมกรอบเงิน แล้วก็สร้อยมาเป็น ชุบเศษทองนะครับเนี่ยตัวนี้ก็ไม่ลอกไม่ดำนะครับก็อยู่ที่เหงื่อด้วยเนาะ นี่ล้างได้นะครับนี่สวยๆเลยนี่ นะครับ ก็อีกองค์หนึ่งเป็นสมเด็จสองหน้านะครับ นี่ก็ทำย้อนยุคนะครับ แต่ว่าเข้าพิธีพุทธาภิเษกแล้วเนาะ สำหรับคนที่อยาก แขวนพระสมเด็จนะครับ แต่ไม่มีงบนะ นี่จะเป็นสองหน้าอย่างนี้ครับ ตัวกรอบก็จะเป็นชุบเศษทองเหมือนกันนะครับนำไปใส่กับ สร้อยทองจริงได้นะครับ ไม่ลอกนะครับ ไม่ดำด้วยตัวนี้ นี่นะครับ หรือจะใส่ทั้งชุดนี้เลยก็ได้นี่ครับ สีสวยมากๆเลยครับ เส้นนี้นะครับ ผมเปิดไว้ที่ 1,050 บาทนะครับนี่ ส่วนเส้นนี้ก็ 800 นะครับ ถ้าใครจะเอา2เส้นนี้รวมไปเลยก็ได้นะครับ ผมเอา 1,600 นะครับนี่ ในราคาย่อมเยาเนาะ สองเส้นก็เอาไปให้แฟนคล้องได้อีกเส้นหนึ่งเลยเนาะนะครับ นี่นะครับ ทำย้อนยุคนะครับ สวยสวยด้วยนะครับนี่ ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่องกล้องให้ดูไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ก็ทำใหม่นะแต่ทำสวยนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจก็ทักมาคุยกันนะครับ จะส่งให้เลยนะครับ หรือจะเข้าไปดูใน Market Facebook ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงลิงก์ไว้ให้เนาะ ผมมีหลายรุ่นหลายองค์ลงไว้นะครับ นี่จะนำไปแล้วเอานำสร้อยไปคล้องกับองค์อื่นก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ